กราบสำบายดีสำบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนเที่ยงเที่ยงเนาะพี่น้องเอ้ย ทางบ่ตูนก็ได้มีโอกาสแวะเข้ามาหา ทางน้องดีเพิ่นเนาะพี่น้อง สิมาหาน้องดีเพิ่นแล้วก็สิมาถาม ไถ่เรื่องราวของน้องดีเพิ่นเนาะ เพราะว่าบ่ตูนมาจุนั่นก็ได้เห็นแม่น้องเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยมารอบนี้บ่ฮู้ว่า ทางแม่เพิ่นสิอยู่บ่เดี๋ยวเราเข้าไปถามทักทายทางน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย ไป นั่งอยู่เต็มอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> สบายดีเด้อด่ะโดยป้าเตอพากันเฮ็ดหยังอันนี้นะ หืม เว่าดังๆเด้อน้องด่าเด้อมันบ่ได้ยินเด้ เพราะว่า <laughs> ทางบ่ตูนก็บ่มีไมค์เนาะพี่น้องเอ้ย
พากัน ลิ้น
โดย นั่งดิ้นบ่ อืม บ่ตูนก็อนุญาตตั้งกล้องก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะทางบ่ตูนก็สิได้โอ้ลมกับน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าตะบ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้บ่ได้ไปเรียนบ่ ย่าแล้วบ่เรียนน่ะ อืม เป็นหยังน้องล่ะ บ่สำบายบ่ หืม
บ่
เจ็บคอบ่ เอ่อ เจ็บคอมาหลายมื้อแล้ว
มันก็เศร้า
มื้อเช้านี่บ่ อืม ทางน้องเพิ่นก็เจ็บคอเนาะพี่น้องเอ้ยหาก็เจ็บหมาดๆเลยว่าซะ มื้อเช้านี่เองเนาะ บ่ได้ไข้บ่ได้หยังบ่เจ็บมาดื้อๆนี่นะเออโดยโดย
เอื้อยเพิ่นเจ็บคอ
เออเอ้ยเพิ่นเจ็บคอบ่ อืม
โดย น้องเพิ่นน้องก็เป็นหวัด
น้องเป็นหวัดเป็นไข้คือกันอีกอ้าวมีแต่ผู้เจ็บผู้เป็นเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ใช้ทางแม่ได้สาไปทางใดแม่นะ
แม่เพิ่นไปไทยไทยแล้ว
ลงไทยแล้ว เอ
โดย
อ บ่ได้อยากลงนะแม่บ่
อยากลงแต่แม่เพิ่น ไปหาเงินก่อน ไปหาเงินก่อนเพิ่นสิเอาเอื้อยลง
อ๋ออยากลงอยู่แต่ว่า บ่มีเงินเฮ็ดบัตรลงบ่
โดย
อืมแม่ก็ได้ลงไปก่อน
โดย
อ๋อพอได้เงินได้คำแล้วก็สิฝากขึ้นมาให้เฮ็ดบัตรแล้วก็ลงไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยนำแม่บ่
โดย
อืมโดย ทางประตูนมาช่วงนั้นกับพ่อทั้งแม่เพิ่นพอดีเนาะพี่น้องเอ้ย พ่อทั้งแม่ของน้องเพิ่นนี่ละมาก็แบบเผอิญแบบจ้าเอกันเลยมื้อน่ะ <laughs> มาฮอดแล้วก็ทั้งแม่เพิ่นก็ ทั้งรถโดยสารเพิ่นก็มาส่งเนาะแม่น้องเพิ่นทางประตูนก็มาฮอดพอดีก็ถามกันบ่จักเนาะพี่น้อง ทั้งแม่เพิ่นก็ถามมาหาไผว่าซะ <laughs> ทางประตูนก็บอกว่ามาหาน้องๆเพิ่นนี่ล่ะว่าซะ เจ้าเป็นไผทางประตูนถามก็อ๋อข่อยเป็นแม่ของน้องนี่ล่ะเพิ่นน่ะอ๋อก็พอดีแล้วก็บ่ตูนก็ได้โอกาสถ่ายเลยมื้อน่ะเนาะพี่น้องเนาะ มารอบนี้ก็บ่เห็นทั้งแม่เพิ่นแล้ว เพราะว่าเพิ่นลงไปแล้วเนาะพี่น้อง ลงไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยพุ่นล่ะ ที่แรกก็ได้ยินเอื้อยเพิ่นว่าสิเอาน้องๆลงไปนํเนาะ ก็พอที่นี่เงินคำกำแก้วนี่ล่ะมันก็บ่มีเนาะพี่น้องทางแม่เพิ่นก็สิลงไปเฮ็ดเวียกก่อน พอได้เงินได้คำก็สิฝาก เงินฝากคำมาให้น้องเพิ่นเนาะก็ มาเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์เนาะพี่น้องเอ้ย ฮาจ้ะ
นอนกระยาน
กินข้าวเที่ยงกันยังมื้อนี่ ได้ยังกิน ได้ยังน้องละ
ว้าว
ฮะ
หัวของไก่
ขั่วโครงไก่ เออ กินข้าวกับขั่วโครงไก่ไปขั่วสู่กินนะ
น้าไผ่
น้าไผ่บ่
โดย
อืม ทั้งพ่อน้องได้สะ
เพิ่นเมือแล้ว
เมื่อแล้ว
โดย
เอา ทั้งน้องๆอยู่กับไผสะนี่
อยู่กับน้าไผ่
อยู่กับน้าบ่าวน้าไผ่
โดย
อ๋อพ่อนี่เมื่อเมื่อบ้าน พ่อแล้ว เป็นจังไดพ่อบ่อยู่นำบ่ ปะเลย
แม่
อ้าวสั่งว่าแท้อย่าห่างกันนะบ่กับแม่นะ
โดย
แล้วเรียบร้อยบาดนี้
โดย
ปาดเตอ คำผ้าพ่อคำผ้าแม่คักกะดีบาดนี่เนาะพี่น้องเลย คำผ้าพ่อ ช่วงนั้นก็อ๋อที่ว่าแม่มานี่มามามาคุยเรื่องนี้นำบ่
โดย
อืม มาเว้าเรื่องยาห้างกันคักแน่ไอ้ดีบาทนี่พี่น้องเลย แล้วทั่วบุรีทั้งแม่ก็ได้ลงไปบัดนี้เนาะ
โดย
อืม เฮ็ดจังไดบัดนี้กินฮอดพ่ออยู่บ่ กินฮอดอยู่เนาะ ฮ่าเจ้าพี่น้องเอ้ย บ่แลสุดท้ายก็แยกทางกันอยู่ดีเนาะ ว่าอยู่คือบ่เห็นซะดอกว่าทางบ่ตูนก็มาสองรอบก็บ่เห็นเนาะพี่น้องเอ้ย มารอบนี้ก็เป็นรอบที่สามมาฮู้ข่าวว่า ย่าเป็นที่เรียบร้อยเนาะทางพ่อแม่ของน้องเพิ่นก็ไปกันบ่ได้นี่ละ แยกทางกันเนาะโอ้ยปวดแล้วนี่ก็ป้าพ่อตัวนี่ ป้าอย่าห่างก็ดีเนาะพี่น้องเอ้ย ทางบ่ตูนมาก็ได้แวะเข้ามาหาน้องเพิ่นก็เอ้าว่าซื้อนมมาให้เด้อ
โดย
โดย ซื้อนมมาแจกน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย
เจ็ดวัน
อืมใช้น้องด่านะใช้ผู้น้อยนะ
กันยัง
ฮะใช้ผู้น้อยนะ
เมื่อสวรรค์
<laughs> เกิดมานี่ดูหามามึงดูนะเอานมเนี่ยเอาเอาเปล่าซื้อมาให้เอา เอาแบ่งกันดูหาใส่ ไปทางไหนเลย ลุกมาดู เห็นบ่เอานมเนี่ยเอาเอาฉีกให้น้องด้วยนะ
มีน้ำไหม
ฉีกให้น้องเด้อเจาะให้น้องเด้อนะ เออ มันนะ เออแบ่งกัน แบ่งกันกินเด้อ โอ้ยถึงแม่นฮ้อนเนาะพี่น้องเอ้ยใช้เอิ้นน้องขึ้นมาดูนะ อยู่ตั้งใดล่ะ เออแกะได้บ่ นะเนาะพี่น้องเอ้ย อืมเป็นแต่สงสารทั้งน้องเพิ่นเนาะ แกะมึงดูนะแกะได้บ่ อึ๊บอ้าวแกะได้ได้กินบาดนี่ <laughs> เนาะน้องละ เอามาลุ้นกันบาดนี่แกะได้บ่บาดนี่ <laughs> ทั้งน้องเพิ่นก็ยากอยู่บาดนี่เนาะ ฮ้อนแห้งก็ดีพี่น้องเอ้ยแดดคักมื้อนี้ อ้าตแดดโพดแดดโพ มาช่วงเที่ยงๆนี่แหละว่าตูนก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ย ช่วงเช้าก็ไปอีกทางหนึงเฮ็ดเวียกอีกทางหนึงเนาะพี่น้อง แน่นได้แล้วบาทนี่ ได้กินแล้วบาทนี่ <laughs> เป็นหยังหูน้องนะ
นี่ละ
ฮะ
ตั้งแต่ตอนนั้น
ตั้งแต่ตอนนั้นพวกยังบ่เศร้าบ่ เออแบ่งกันแบ่งกันนั่นแหละ แบ่งกันกินเด้อ
กินกับน้ำได้
อ่าแบ่งกัน เออใส่แต่คน แบ่งกันเด้อเอาให้น้องเนี่ยเจาะเจาะให้น้องเนี่ยเออ
นี่
แม่นชื่อหยังเกาะน้องนี่
บุตรสวรรค์
บุตรสวรรค์อืมโดย อ่าก็คือทั้งน้องนี่ก็บ่ได้เฮียนเบิดเลยเนาะ ขาดการทำการเฮียนเบิดพี่น้องเอ้ยป้าดตัดอนาคตตั้งแต่น้อยไอ้ดีนี่
นะประการกินกับ น้ำ
โดยเอาแบ่งกัน
กินน้ำกันเด้อ
กินบ่อ่าแบ่งกันทางไหน เนาะพี่น้องเอ้ยซื้อนมมาให้น้องๆเพิ่น <laughs> แบ่งกันกินเด้อล่ะเด้อ <laughs> แบ่งกันทั้งน้องเพิ่นก็มีน้ำใจอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย อืม แบ่งกันใช้น้องด่าเพิ่นกินได้บ่น่ะอิ่มบ่แซ่บบ่
ประการ
ฮะ <laughs> แซ่บบ่
กัน
อืม
เออดีมึงเออดีมึงกิน
ได้ยิน ได้ยินแต่เพิ่นเว้าเนาะมันน่ะพี่น้องเอ้ยทางบ่ตูนก็ได้ยินอยู่ดอกว่า ทางเอ้ยมารอบนี้ก็สิ ปะยาห่างกันนี่แหละเพราะว่า
บ่อดี
มันเดือดอดเดือดทนนะเพิ่นว่าทั้งเอ้ยเพิ่นทั้งบ่ตูนก็บ่ฮู้เนาะสาเหตุมันเป็นจังใดเนาะพี่น้องก็ได้ยินแต่ทั้งเอ้ยเพิ่นเว้านั่นแหละว่าโจมตีอยู่แต่ฝ่ายเดียวแบบฟังแบบบ่ฮู้เหตุผลหยังก็เว้าจังซี่นะเนาะพี่น้องทั้งบ่ตูนก็บ่ฮู้จักนำเนาะ มารอบนี้แล้วเพิ่นก็เลย เคลียร์ปัญหาเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง อ่า ลูก สี่ห้าคนแม่นบ่ห้าคนบ่น้องดะ
โดย
ห้าคนเนาะอืมอยู่นำกันกับตาบ่าวเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย น่าจะเป็นน้องของแม่เนาะ ตาบ่าวเพิ่น อยู่นำกันห้าคนบาทนี่ ทั้งแม่ลงลงมือใดน่ะลงได้จังมือแล้ว
สองมือสามมือนี้
สอง สองสองสามมื้อนี่บ่
ว่า
อ๋อโดยโดย อ๋อได้กินนมละหันดังสักคักแท้เฮ้ย หันหน้ามาได้กลัวกินนมนั่นน่ะเออ หันมาหาแน่ หมดแน่ได้เพื่อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นนี่ฝากเงินมาซื้อนมให้กินก็มีเด้ แซ่บบ่ ฮะ แซ่บอยู่บ่ <laughs> โอ้เตอเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ ดูใจจอดจอดอยู่ น้องๆเพิ่นก็นั่งเด่นอยู่ห่มเนาะบ่ตูนก็มาฮอดก็ ที่แรกบ่เห็นเนาะพี่น้อง <laughs> บ่ตูนก็หาเบิ่งบ่ทั่ว แต่พอถึงนึกนึกว่าอยู่เฮือนพุ่นสิดอกไปอยู่เฮือนหลังน่ะ
บ่มี
บ่มีไผเลยบ่
บ่มีโดย
อืมโดยโดย เดี๋ยวมาอยู่นำน้าบ่าวบัดนี้น้องของแม่เพิ่นนี่ล่ะเนาะพี่น้องเอ้ย
น้องตัวเพื่อละ
ทั้งแม่เพิ่นก็ได้ลงไปหาก็ได้สามมื้อนี่ ทั้งแม่ลงไปเฮ็ดงานอยู่หม่องเก่าบ่
โดย
อืมโดยโดย ทั้งแม่บ่เป็นคนยาห่างปะนะ
โดย
อืมคือแม่บ่เอาแล้ว เอ่อ คนเพิ่นคงสิมีเหตุ
พ่อก็สิฟัง
ไผก็
พ่อกับป้า
อ๋อพ่อกับป้าคือกันเอาง่ายๆก็คือต่างคนต่างปะเนาะ อืม โดย ก็คือไปกันน้ำ ไปกันบ่ได้นั่นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะสิเว้าแล้วก็ได้
แต่สาว
ไปกันบ่ได้พุ่นก็ไปบ่ได้พี่ก็ไปบ่ได้ก็ต่างคนต่าง แยกทางกันไปเนาะพี่น้อง
อ้วน
ทั้งลูกทั้งเต้านี่ก็เฮ็ดจังได๋ซะ
มา
ก็คิดฮอดคิดถึงเนาะทั้งพ่อก็ได้ฮักไปกันบ่ได้ทั้งแม่ ก็จำใจ
นั่นนะ
ทั้งพ่อก็บ่ได้ปะบ่ได้ทิ่มแล้วว่า
พ่อเพิ่นก็มาเยี่ยม
มาเยี่ยมอยู่บ่อื
โดย
มโดย เพิ่นก็บ่ได้ปะบ่ได้ทิ่มเนาะก็ฮักแพงคือเก่าลูกสายเลือดเนาะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังได๋ซะในเมื่อมันไปกันบ่ได้แล้วก็จำเป็นละ บ่ว่าไผบ่ถูกไผก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง บ่ติเพิ่นเนาะ อืม แม่ได้เงินฝากมานี่สิฝากเงินมาให้ให้เฮ็ดบัตรน้องนี่บ่ อืมโดย น้องไปเฮ็ดงานนำแม่นั่นบ่ เฮ็ดอยู่ไสซะ
สื่อต่อ
อ๋อ น้องก็ลงนำคือกันบ่ เออ ก็คือสิให้น้องนี่ ลงไปเอาน้อง
ลงไป
อื
สวรรค์
ม บ่
โดย
ไผสิลงสวไผสิลงอยู่สวรรค์น่ะ
ว่าน้องสอบบุญสวรรค์สิลง
อ๋อสิลงนำแม่บ่ เอาลงไปเอาน้องผู้น้อยนี้
โดย
แล้วโตได้ล่ะอยู่บ้าน
โดย
โตก็อยู่บ้านบ่อืมโดย
อยู่บ้านเขาเรียนต่อ
อ๋อ เขาเรียนต่ออืม ได้แล้วบ่การทำการเรียนเป็นมิกเป็นปึ้มเป็นจอ
ยัง
ยังบ่มีบ่ชุดเด้ซะ
ก็ยัง
ชุดก็ยังบ่ได้บ่อื
โดย
มเดือนได้เพิ่นเปิดเทอม
เดือนหน้า
เดือนหน้าบ่
เปิดแล้ว
เดือนเก้าบ่อ๋อเดือนเก้าพี่น้องเอ้ย
เดือน
อยากทั้งน้องเพิ่นก็อยากไปเรียนต่อเนาะ ก็ยังขาด
เส้นกะปิ
หลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าสิเป็นปึ้มเป็นมิกเป็นซอเนาะก็ชุดน้ำแน่ ที่น้องเพิ่นยังบ่มีก็ชุดการเรียนนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยก็ขาดแคลนอยู่ เนาะ อืม
นี่เอ้ย
แต่ทางเอื้อยเพิ่นก็ ทางน้องดีเพิ่นก็สิ แม่เพิ่นสิฝากเงินมาให้เฮ็ดบัตรแล้วก็ เอาน้องลงไปนำผู้น้อยนั่นน่ะพี่น้องเอ้ยก็ ลงไปเอาน้องเพิ่นอยู่วังเฮ็ดงานผู้ใดก็คือให้แม่เพิ่นเฮ็ดงานเฮ็ดการ เนาะถ้าเกิดว่าทางน้องเพิ่นบ่ลงไปนี่ก็ ทางแม่เพิ่นนี่ก็สิเฮ็ดเวียกยากเนาะพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีผู้เอา ลูกน้อยเพิ่นนี่ล่ะ เนาะพี่น้องเอ้ย ฮ่าจ้ะโทษแหละ
อืมยัง
เอาใครอยู่ดอกได้สิได้เฮียนต่อละบาดนี้เนาะน้องล่ะ ดีใจนำ ช่วงเที่ยงเที่ยงเนาะพี่น้องเอ้ย แดดเอ้าคักมื้อนี้บ่แน่อาจฝนสิตก ก็เป็นไปได้เนาะมื้อนี้เนาะ เอ้าแห้งก็ดี เอาจังซั่นทางบ่าวก็สิขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
มื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวบ่าวมาเยี่ยมยามใหม่เด้อ
โดย
โดยสำบายดีเด้อหาสำบายดีป้าลุง
สบายดี
โดยสำบายดีเนาะพี่น้องเอ้ย นะเนาะเป็นพ่อแม่พี่น้อง ทางประตูนมารอบนี้ก็ พ่อพ่อแม่เพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยก็คือ ทางแม่เพิ่นก็ลงไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้วล่ะก็ปล่อยให้ลูกอยู่กับน้าบ่าวป่านนี้เนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสิเอาลงเบิดก็บ่มีเงินเนาะ แม่เพิ่นก็จำเป็นต้อง ลงไปหาเงิน ก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย ได้เงินได้คำได้ก็สิฝากมาให้ทางน้องดีเพิ่นเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์ก็สิเอาน้องอีกคนน้อยสุดเพิ่นละ ลงไปอยู่นำเพื่อว่าเพิ่นสิเลี้ยงให้ใหญ่ก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยอีกทั้งน้องๆเพิ่นที่เหลือก็อยู่บ้านนี่แหละอยู่กับน้าบ่าวเนาะ ก็สิได้ร่ำสิได้เรียนโตเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นเปิดเทอมก็ช่วงใดบุเดือนเก้าหรือเดือนสิบ บ่ทุนก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องเอ้ยก็ขาดหลายสิ่งหลายอย่างทางน้องเพิ่นสิเรียนก็ได้บ่ว่าสิเป็นมิก เป็นปึ้มเป็นซอแล้วก็ ชุด นักเรียนเป็นชุดการเรียนนี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ย ถ้าเกิดว่าเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีท่านใดเนาะ ถ้าเกิดว่าเห็น คลิปนี้แล้ว อยากยื่นมือเข้ามาซอยเหลือทางน้องๆเพิ่นบ่ว่าสิเป็นอีหยังก็ตามแต่เนาะทางบาตูนก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บาตูนก็สิขอยุติลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยพ้อกันคลิปหน้าหรือว่าคลิปต่อๆไปเนาะก่อนอื่นบาตูนก็ข้ามบ่ได้ก็คือ ต้องขอ ขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่เบิ่งคลิปเบิ่งคลิปบาตูนแล้วรับชม ทุกๆคลิปที่บาตูนลงไปเนาะที่บ่กดข้ามโฆษณาของบาตูนเนาะกับบาตูนก็ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บาตูนก็สิขอยุติลงเพียงส่ำนี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าหรือว่าคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้บาตูนขอกล่าวคำว่า สำบายดีพี่น้องเอ้ย